งานมหามงคลครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนพลาดไม่ได้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ทำบุญตักบาตรมันก็ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ในการแสดงออกซึ่งความสามัคคี และการทำบุญร่วมกันนี้มันได้ทั้งบริวารสมบัติ และถ้าบอกบุญทำบุญด้วยมันก็ได้โภคสมบัติ 10,000 รูปเนี่ยหาโอกาสที่จะมาทำแบบนี้ยาก เพราะฉะนั้นโอกาสดีอย่างนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว มหากุศลยิ่งใหญ่มันก็เกิดอย่างแน่นอน ก็ขอเจริญพรเชิญท่านมาร่วมตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว รับรองว่ากุศลศรัทธาบารมีจะเกิดแก่ท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน
เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งน่าสนับสนุน เพราะเป็นการแสดงออกถึงพลังคุณงามความดีของชาวพุทธเรา โดยการที่ตั้งใจมาพร้อมกันรวมกันทำโดยเฉพาะการทำบุญตักบาตรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกส่วน มันจะเกิดคุณภาพ เกิดความรักเกิดเป็นกำลังความมั่นคงของพุทธศาสนาด้วยหลวงพ่อว่าจำนวน 10,000 เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมกัน
วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สามารถร่วมสนับสนุนหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 093 059 1806 และ 063 491 5655 มาร่วมกันสร้างบุญเสริมมงคลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในงานบุญใหญ่ตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญเมืองฉลอง 557 ปี เมืองนครราชสีมา